พี่ลินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำอะไรอะพี่ลิน เฮ้ยมันออกแล้วเหรอ อุ้ย
คุณรัชนี ทำอะไร
ทำงานอยู่
เหรอ
อืม
เอ๊ะเห็นนั่งหายใจนะ
ป๊าดไม่หายใจกระต่ายตัวเนาะ
อืม เออนั่งหายใจถิ่มนะ เอาไปนี่หน่อย จะบานหน่อยได้บ้าง ซื้อนี่ให้หน่อยโอ้ยไม่ใช่ซื้อ ไปเก็บมะนาวให้สักลูกสองลูกหน่อย แม่ทองนาค
จะไปสอยมะนาวเหรอคะ
เอาไหมมะนาวไหมล่ะ
<laughs> มะนาวไม่ต้องมา
เอาเอาเอาพี่ลินเก็บมะนาวให้หน่อยก็ได้อะ
อืมมะนาวหลายปีก็จะน้ำเยอะหน่อย โอ้ได้มาหกลูก
โอเคขอบคุณครับ
พอไหมล่ะพออยู่
นะ พอถ้าไม่พอก็ไปเก็บใหม่เพราะว่ามันอยู่ในสวนอยู่แล้ว เออน้ำจิ้มแจ่ว ป๊าบปรุงเข้าไป แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ทองนาคครับ เอาเดี๋ยว
มีไหม นี่ไงเหลืออยู่นิดนึงพอได้ไหม
อยู่ตรงไหน
ในตู้เย็นไม่มีหมดละ
ตู้เย็นหมด
มีอยู่ขวดติดขวดอยู่
อ๋อได้ได้พอพอใช้ให้มันหมด
พอได้เนาะ
นะครับเสียดาย น้ำปลาร้าปรุงสุกจากร้านแม่ทองนาคนะครับ สะอาดปลอดภัยไม่มีสารกันบูดนะฮะเอาไปทำเป็นพวกน้ำจิ้มแจ่ว เออน้ำจิ้มแจ่วได้เลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้เราทำน้ำจิ้มไก่แห้งๆอย่างนี้แหละครับปึ๊บ นี่
เรามาเอาน้ำร้อนใส่ให้มันน้ำฉ่ำๆหน่อยจะได้จิ้มน้ำนะ
อ๋อใส่
ใช่ให้มันมีน้ำน้ำเพราะว่าเรากินกับข้าวสวยไงอันนี้น้ำจิ้มเกาหลีใช่ไหมคะ
อยากจิ้มน้ำร้อนใช่ไหม น้ำจิ้มเกาหลีครับให้เหมาะกับใบหน้าของ
<laughs>
เชฟ นี่ครับ คุณว่าในน้ำจิ้มจากร้านนั้นน้ำจิ้มที่ผมทำ
อ๋อเอามาจากร้านไก่ด้วยเหรอ
ร้านไก่เนี่ย
อ๋อก็นั่นไงชี้ไปแล้ว
เอออันนี้ของเราทำ
ก็สีสัน
แล้วคุณลองชิมดูนะฮะ
เอาไก่มาชิมดีกว่าเนาะ ซิมซิมซิม อืมเอาน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะคะ จิ้มแจ่วน้ำปลาร้า อืมอร่อย เข้มข้นนัว ขออีกคำนะ ชิมชิม อืมเอาข่าวสวยเดี๋ยวปะ
ใจเย็นใจเย็นกำลังจะทำอีกเมนูหนึ่ง
ยัง
ผมไปเห็นแหนมเนื้ออยู่ใน ตู้
อืม
ตู้เย็น
อือหือ
นะครับก็เลย ว่าจะทำหลนแหนม
อืม
แป๊บเดียว
ตรงนี้มีผักด้วย
หลนแหนมของผมไม่ยากนะฮะแป๊บเดียวนะครับใช้แหนมเนื้อแหนมหมูก็ได้
เจียวไข่เจียวแหนมดีกว่า
นะครับ
ขอเก็บผักสดนะคะ โอ้ยมะเขือ โอ้ยคะน้าจะแก่แล้วนะนี่ ผัก เดี๋ยวผักที่โรยไว้โอ้ยขึ้นแล้วโรยผักกาดเขียวไว้นะคะ นี่ค่ะโรยผักกาดเขียวไว้ นี่ก็โรยผักกาดเขียวเออขึ้นแล้วอ่ะสองสามวันขึ้นเลย ดอกสวยเลยนะคะกวางตุ้ง พี่เรียนพี่จ้ออยากได้น้ำปลาร้า มาหลนแหนม เอาไอ้ที่ลวกไว้ไม่กินนะ
อันนี้เรากินตอนพี่หนุ่มอร่อย
อ๋อชอบสดสด
ตอนพี่หนุ่ม
ต้นนี้
เอากินไม่เยอะกินแค่
เก็บพริกไปเป็นลูกโดดให้เขาหน่อยเขาจะหลนแหนม
พี่ลิน ขอน้ำปลาร้ากับตะไคร้ใบมะกรูด
ผักกันนี้งามงามเนาะมะตูมแขก ยอดกำลังกินเลย โอ้ย ใช้ไหมผัก
ใช้ใช้ใช้ยิ่งดีเลย
มีลูกโดดด้วย
กินกินกับหลนยิ่งดีตอนแรกว่าจะใช้แหนมเนื้อ ตอนนี้นึกว่าเอ๊ะ มีน้องบางคนที่จะมาเขาไม่กินเนื้อ
อ๋อ
ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแหนมหมูนะฮะ
น้องที่ไหนอะคะ
น้องๆจาก
พี่มีน้องด้วยเหรอ
ทีมงานของเรานี่แหละครับ
<laughs>
ผมก็เลยเออไปเจอแหนมหมูพอดีใช้แหนมหมูนะครับในการหลนปลาร้า
อ๋อ เออใช่เออใช่ใช่
อืม เดี๋ยวน้องทีมงานมาแล้วมันก็จะได้ทานกันได้ทุกคนนะฮะดู แหนมก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็เป็นแหนมสไตล์ห่อใบตองนะฮะ แบบโบราณนะครับใบตองอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่ใบตองชั้นเดียว แล้วก็พอเอาใบตองออกนะครับก็จะห่อด้วยถุงพลาสติกนะครับเพื่อความสะอาด เวลาเราจัดส่งนะครับเพราะว่าแหนมเวลาเขาเป็นเขาจะมีน้ำนะฮะแบบนี้นะครับนี่แกะออกมาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะใช้ประมาณสักสามก้อนแล้วกันเอาไว้ทำไข่เจียวแหนมบ้างเนาะ
อืม
นะครับใช้สามก้อนเอาอยู่นะฮะ
โอ
นี่
้
สามก้อนนี้นะครับ ก็ บี้แหนมเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะพี่ลิน
อืม เนี่ยบี้แหนมให้ ให้เละอย่างนี้เลย เหมือนเราจะทำไข่เจียวเราก็บี้เหมือนกันนะครับอ่าบี้เลย
เหลือไว้ใส่ไข่เจียวบ้างปะ
ก็ยังมีนี่มีอยู่นี่
อืมก้อนเหรอโอ
สามก้อนได้เยอะขนาดนี้เลย
้ เออเยอะเยอะเยอะ
เออถ้าลงบี้ออกมานะครับตอนนี้พอบี้ออกมาเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับก็ เราต้มหม้อปลาร้าไว้บางส่วนแล้วนะครับก็ประกอบไปด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะครับตัวหลักๆนะ ก็ลงไปเลยครับ เอาแหนมลงไปเลย แหนมลงไปเลยเห็นไหมฮะแหนมนี่มีหนังหมูด้วยนะครับแหนมหมู มีหนังหมูด้วยอร่อยครับ นี่ เอาไปทำเมนูได้หลากหลาย เมนูนะครับ
ห้าสี่สาม
นี่หอมไหมหอมไหม
หอม
หอมมาก พอใส่แหนมเข้าไปยิ่งหอมหนักเข้าไปอีกนะฮะ
จริงๆเมนูนี้ต้องมีอะไรบ้างที่สำคัญเลย
ครับผม ก็มีเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายหอมแดงขาดไม่ได้นะแล้วก็ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะครับแหนมหมู นะฮะขาดไม่ได้
กระชายเนาะ
กระชายลงไปแล้วครับกระชายอยู่ในหม้อแล้ว นะฮะ นี่เราใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นะครับแล้วแต่หาอะไรทัน นะฮะ ตอนนี้เราก็จะ มันสุกง่ายครับเป็นเมนูที่เหมือนยากแต่จริงๆทำง่ายมาก ขอให้มีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคกับแหนมหมู
อืม
นะฮะหรือจะใช้แหนมเนื้อก็ได้แล้วแต่คนทานนะครับ แล้วก็ น้ำปลาร้าลงไป ตามใจชอบนะครับถ้าคนเยอะก็ใส่เยอะหน่อยเพื่อให้มันเป็น หลนคือแนวหลนเนี่ยมันก็คือหลนเนี่ยคือน้ำพริกชนิดหนึ่งนะคุณรัชนี
อืม
อย่าไปเข้าใจว่าเป็นแกงนะ
น้ำต้องขลุกขลิกใช่ไหม
อ่าน้ำขลุกขลิกครับน้ำขลุกขลิกตอนนี้ถ้าต้อนรับคนเยอะหน่อยก็ เยอะนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งกันกินถึงขั้น
พี่คิดว่าน้องๆพี่จะกินเป็นไหม
โอ้โห ผมทำไว้ทีไรเกลี้ยงหม้อทุกทีเลยจริงๆ
เหรอ เออเป็นหนุ่มจริงๆทั้งนั้นเลยนะหนุ่มนครสวรรค์อย่างเงี้ยคนกรุงเทพทั้งนั้นเลยสาวกระบี่อย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละ เออ ผมทำไว้ทีไรเนี่ยเกลี้ยงหม้อตลอดเลยผมก็ไม่อยาก
จริงเหรอเขากินได้เหรอ
ผมก็ไม่อยากจะคุยอ่ะคือฝีมือมันสุดยอดอ่ะ นะแต่ว่าอื่นใดก็คือแหนมกับน้ำปลาร้า
อืม
นะครับเป็นเคล็ดลับ
มันเหมือนจะแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปรี้ยวนิดนิด
นะฮะ อืม แหนมมีเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ ก็จะยิ่งอร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม
เหรอ
นะฮะ
ชิมไหมชิมไหม
แล้วเราก็ปรุงรสเดี๋ยว เดี๋ยวให้ชิมก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมตักมาให้ดูอย่างนี้
อืม
อันนี้คือหลนนะฮะ เนี่ยอย่างนี้
อืม
ที่ผมใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะว่าผมต้องการให้ราดข้าวสวย นะครับ ราดข้าวสวย
ให้ดูเนื้อแหนมนะคะว่า
เนี่ย
คือสามก้อนนี้ได้หม้อหนึ่งเลยนะ
หม้อขนาดนี้เลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทำให้ลูกให้หลานทาน นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรอย่างอื่นแล้วนะ เดี๋ยวผมใส่แค่น้ำปลาร้าลงไป
ซิมนั่นไง
อืมโคตรอร่อย
โคตรเลยเหรอ
โคตรอร่อย ขอบอกเลย
เมนูโคตรอร่อยเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย ไม่ได้เติมอะไรอย่างอื่นเลยนะ
อุ้ยห่อน
มาถึงกระห่อนเลย
<laughs> ห่อนมือ
โอ้ยเนาะ
เออเออพอแล้วนะ อร่อย
อืม
อร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มนิดนิด
อร่อยไหม เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
มันกลมกล่อมนัว
นี่
หอมกระชาย
อ่ะยก
ยกมือ
ขึ้นบายบายไม่ใช่ ยกพร้อมเสิร์ฟ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างๆนี่ก็เป็นเมนูโรยข้าวทานได้เลยนะฮะ เรามีติดครัวไว้อยู่เป็นประจำนะครับ น้ำพริกกากหมู น้ำพริกหนังไก่กรอบ หนังไก่กรอบ อันนี้แบบพร้อมทานเลย นะฮะ อร่อยนะ ผมชอบกินมากเลย ทุกมื้อให้มีข้าวอยู่ นี่นี่นี่คุณรัชนี อยากจะโชว์ นี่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  ดูสิ เออ มีไว้นี่มันก็ทำให้อะไรอะไรก็ง่ายนะครับ ในครัวเรานะ อ่ะ ได้เวลาทานข้าวยัง
เกือบลืมลูกชิง ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเขาจะเสียหายนะคะร่วงแน่นอน สวัสดีค่ะพี่แมง สวัสดีค่ะทำอะไร กินข้าว <laughs> โอ้ พี่แมงเอาลูกชิงไหม กินเป็นไหมลูกชิง ดูความดก ดกมาก ขึ้นกันเต็มอุ้ยจะสุกเหลืองแล้วอ่ะ น่าจะยังอยู่ได้อีกอยู่ก็เริ่มเริ่มเหลืองแล้วนะคะแต่ว่ากินเก็บไปเยอะก็จะกินไม่ไหว เอาเท่านี้ก่อน ระดับนี้แต่ว่าโอ้โหออกออกลูกดกมาก โอ้โหท่านหมีนอนอาบแดด พี่หมีพี่หมี สบายเลยนะหมีนะ ดูความสุขสบายค่ะ <laughs> ยังมันกินไม่ได้เหรอคะ
ยังกินไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็มี
เพราะว่า
คุณสำลินเขาไปเก็บสะเดามาให้ลวกอีกแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้น้ำร้อนก่อนแล้วลวกเลย ลวกแป๊บเดียวนะฮะจริงๆกินสดก็ได้นะสะเดาเนี่ย
โหมันขมไปนิดนึง
อืมชีวิต ชีวิตยังขมไม่พอไงฮะก็ต้องใส่สะเดาเข้าไป
สอนกิน
ตอนนี้ วิธีกินเอ่อสมัยก่อนนะฮะเขาก็จะตักใช่ครับหลนแหนมไป
ตักนะ ราดข้าว
ราดข้าวป๊าบแล้วก็ ตัก
ไม่ต้องเยอะนะ
น้ำพริกกะปิแห้งเนี่ยนะครับ
ทีละช้อน
กินเคียงไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตักแหนมกันไป แบบนี้ครับกินแหนมไป มันอร่อยมากมันเป็นของคู่กันมาแต่โบราณ เราถึงมีน้ำพริกกะปิแห้งนะครับเอาไว้นี่แหละเอาคุณลองกินดู
อืม จริงเหรอ
มันจะทำให้รสชาติการกินหลนเนี่ยเอ้ยมันอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะ
รู้แล้วว่าทำไมเข้ากัน น้ำพริกกะปิแห้งเนี่ยก็เปรี้ยวส้มเขาเขาเปรี้ยวส้มมะขามเปียกใช่ไหม
อ่ามันจะมีความ เปรี้ยวความอะไรคือหอม
กับหลนทุกชนิดใช่ไหม หลนปลาดุกหลนอะไรก็ได้ใช่ไหม
เอ่อพวกน้ำ พวกหลนน่ะหลนหลนหมูสับหลนแหนมหลน
อืม
ปลาดุกหลนอะไรก็สุดแท้แต่นะ
เข้าเข้าเข้า
มันจะเข้ากันไม่เข้าได้ไงโบราณก็กินมาอย่างนี้
โบราณภาคไหนฮะ
ภาคกลางนี่แหละแถวอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท
อืม
เออ
อร่อยนะ
นี่อ่ะเสร็จสับเรียบร้อย
อย่างเงี้ยถ้าจะสั่งก็คือแหนมน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำพริกกะปิแห้ง
ครับ ใช่ครับ
ก็กินแบบนี้หลนแล้วก็กินแหนมแหนมกันใช่ไหม
ใช่ กินแหนมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกินกินให้ดูนะฮะเราก็ตัก น้ำพริกกะปิแห้งครับ อันนี้มันของคู่กันนะฮะของคู่กันนะครับ นับแต่โบราณมานี่อย่างนี้ ทานแบบนี้เลยครับลองไปทำดูนะฮะ แล้วเวลาทานก็ แหนมกันอย่างนี้นะครับ
ทีละคำ
แล้วคำไปเงี้ย อือหือ ตามด้วยผัก สดผักลวกก็สุดแท้แต่
อืม
อือหือ
สุดยอด
มันอร่อยจริง
พี่กำภู
นะ
ลองเอาลูกชิงใส่ปากตามไปคำหนึ่งเม็ดหนึ่ง
อืมผมไม่ค่อยถนัด
เม็ดหนึ่ง มันจะเข้ากันนะมันตัดฝาด กินให้ทันกันสิอย่าไปกินทีละที
ก็ได้หมด
กินให้ทันกับข้าวอ่ะ
อืมได้ได้ได้
อร่อยนะลูกชิงอ่ะ
ก็อร่อยดี
มากันแล้วนะคะอะไร
นี่
ไข่เจียวแหนม
ดูเชฟออนนะครับวันนี้
โอ้
อ่ะตกลงเชฟบอลหรือว่าเชฟไหน
เชฟกัมพู
เชฟออนสิเชฟออนผม
เชฟ
เหรอ
มีหน้าที่ตีไข่อย่างเดียว
กัมพู ถนัดใช่ไหม
โอ้ใส่แหนมเยอะไป
คุณ อ
น่เห็นไหมมาถึง
ื
อัน
ก็เยอะ
ม
นี้แหนมใส่ไข่เจียว
ไปอีก คือเราทำแหนมเองแล้วจะกลัวเยอะทำไมล่ะ
ไอ้นี่ อื
นี่
ม
เออ
แต่ตามสูตรแม่ครัวเพชรก็บอกว่าไฟร้อนเสร็จแล้วต้องเบาลงเพื่อให้แหนมมันสุกพร้อมไข่
ติดกระทะยังไง
ทำเป็นไข่คนไปเลยก็ได้ สวยไม่ต้องสวยหรอกแต่ขอให้อร่อย
ว้ายอร่อยอยู่แล้วเพราะแหนมเขาอร่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกให้กิน
ฝึกให้กิน
เอ่อหลนปลาร้ากับน้ำพริกกะปิมันของคู่กันแต่โบราณ
อืม
ลองลองราดนี่นะ
โอ้พี่รัต
ตักแล้ว กินไหมเนี่ย
ไม่นะ
ตั้งไฟฟ้า
เม็ดเดียว
ร้อนเร็วมากเลยกระทะนี้เอ๊ะเราต้องเปลี่ยนกระทะไหม
นี่นะ เสร็จแล้วก็ อืม ลองดูอันนี้ฝึกให้กินน้ำพริกกะปิแห้งกับหลน
คลุกไปเลยเนาะ
นะฮะประมาณนั้นแหละเออ
มันจะเปรี้ยวผสม
อืม
นัวนัว
นัวนัว
โบราณเขากินแบบนี้มานะ เนี่ย
ต้องไปบวชเป็นพระที่อ่างทองปะ
เนี่ย เออ เนี่ยเออเขาจะกินอย่างเงี้ยแล้วก็หลนอย่างนั้นแหละ เอาแล้วก็ไม่กินผักกันเลยทีเดียวเออไม่กินผักเลยเอา เฮ้ยเขาไม่
นัวนัว
เห็นลูกชิงเห็นลูกชิง
เขาไม่ง้อแม่ครัวแล้วนะ
อ่าไอ้แจ็คกินลูกชิงเป็นเว้ย
มานี่นะ
อืม
เอ้ยพี่เก็บมาสดๆเลยนะ
อือหือ
ขอแตงกวาเดียว
มีเต็มต้นเลย
เติมข้าวเติมข้าว
ลูกชิงเต็มต้นเลยออนให้ออนอยากได้นะ
สะเดาไหมสะเดาไหมจ๊ะ
โอ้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 
ไม่มีใครกินเป็นกับเรา ของมากเหรอ
ของมัก
อืม
เต็มตู้เลย
มัก
ว่าอายุยังไม่ถึง
เต็มต้น
มัก มักของขม
อายุได้
อายุได้
จ้ะ
เชียวมาแล้ว
นะดับข้าวมันลองละ
อ่ะ
ไข่เจียวแหนม
อร่อยกันไหมอุเทนอร่อยไหม
อ่าเป็นไงแจ็คกี้เป็นไง
อันไหนอันไหนจ๊ะอันไหนไข่ไข่หรืออะไรจ๊ะ
แจ็คกี้ ขนมอ่าน้ำพริกกะปิแห้ง
นี่ฮะนี่ ชอบมากเลย เดี๋ยวต้อง pre-order สักหน่อยแล้ว
เราต้อง pre-order
แหนมเนื้ออร่อยครับ พี่
แหนมเนื้ออร่อยครับ
พี่อุเทนชอบแหนมเนื้อครับ
ครับแหนมเนื้ออร่อย
แหนมเนื้อพี่อุเทนเขากินสดได้โอ้
โอ้โห
ใครกินสดได้นี่อร่อย
อันนี้คือแหนมที่อยู่ในตู้เย็นเรามา
ใครกินสดได้นี่อร่อยเลยนะครับ
แหนมน่าจะประมาณสี่วันห้าวันแล้วแหละ
เปรี้ยวไหมพี่อุเทนอันนี้
อะไรพี่เจ้าพี่รัฐไม่
พี่โจ้กินอีกไหม
โอ้โห
อิ่มแล้วเหรอคะ
กินเพิ่งจะอิ่มไปเมื่อสักครู่นี้เองแหละ ตั้งใจว่าจะรอน้องๆแหละแต่ก็เออ
รอไม่ไหว
มันอาหารเช้าของเราเนาะ
มันสายเนาะก็เลยแบบไม่รอละกินเลย